สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รู้สึกหิวข้าวขึ้นมายาวยิวนะครับ อากาศร้อนๆก็อยากกินอะไรร้อนๆครับต้มซดนะครับ ใส่มะกรูดตะไคร้ข่า ลงไปครับน้ำเดือดครับก็ปลาลงนะครับ ขั้นแรก ขั้นแรกพริกใส่ก่อนนะครับ พริกกระเทียมเกลือครับ เกลือหนึ่งช้อนนะครับ เกลือเทศไว้ใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวมันเปื่อย น้ำเดือดแล้วปลาลงได้เลยนะครับ ปลาของเรา น้องก็จัดให้นะ ลงเลยครับ ลงหนึ่งตัวพอกินคนเดียวครับ แม่บ้านไม่อยู่ เขาบอก ไม่ต้องคนเขาบอกมันจะคาวว่างั้นนะ เราเชื่อเขาบ้างครับ แล้วเราไปหาใบกะเพรากัน รอเดือดอีกทีนะครับค่อยปรุงนะครับ เดือดแล้วครับ สักหน่อยก็สุกนะครับ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ เพิ่มความหวานและวิตามินนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ รสดีนะครับรสดี รสดีถ้ามีก็ใส่ครับ แล้วใส่น้ำปลาร้าปรุงรสครับ เพื่อดับคาวครับ คิดว่าอร่อยแน่นอนครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ น้ำปลาขาดไม่ได้นะ น้ำปลาต้องใส่ครับ เพื่อความหอมครับ รอเดือดอีกทีครับ เดือดอีกทีก็กินได้ครับ สูตรนี้เราจะใส่มะนาวทีหลังครับเวลาตักกินนะครับ เราคิดว่าไม่ใส่มะขามเปียกครับ ทำสูตรพิเศษครับ เสร็จแล้วก็สุกนะครับ บีบมะนาวลงครับ เพื่อความอร่อยครับ มะนาวเยอะครับที่บ้าน